สวัสดีค่ะ Chefs of Liberty ตอนที่ เจ็ด นะคะ ตอนนี้ชื่อว่า Cocoa Go Go ค่ะ เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนค่ะ มีนักธุรกิจเยอรมัน มาขอสั่งซื้อช็อกโกแลตไทยค่ะ แล้วให้ส่งกลับไปเยอรมัน เราฟังแล้วตกใจมาก อ้าว เมืองไทยผลิตช็อกโกแลตเหรอ ก็เลยอยากจะฟังม็อบค่ะ ในฐานะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอาหารเนาะ อยากจะรู้ว่า มันมาได้ยังไงอ่ะการผลิตช็อกโกแลตในเมืองไทยอะค่ะ
พูดถึงตรงนี้ทุกคนอาจจะมี question ว่าแบบว่าเราผลิตช็อกโกแลตได้หรอ จริงๆแล้วต้องเกริ่นว่าต้นกำเนิดของช็อกโกแลตเนี่ยมันคือผลโกโก้ และผลโกโก้เนี่ยเป็นพืชที่ค่อนข้างโตในพื้นที่ร้อนชื้น ซึ่งแน่นอนว่าบ้านเราปลูกได้ใช่ไหมคะแล้วจริงๆอ่ะมันไม่ได้เพิ่งเข้ามาช่วงปีสองปีนี้เนาะเข้ามานานมากๆแล้วเป็นร้อยปีค่ะตั้งแต่ยุครัชกาลที่ห้าเขาก็ปลูกเป็นแบบแปลงเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เติบโตอยู่ทางใต้มานานแล้วเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ถูกสนับสนุนให้ปลูกในเชิงอุตสาหกรรมมากเท่าที่ควร
ค่ะ
แต่ว่าถามว่าโกโก้เข้ามาเมื่อไหร่คือนานมากแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ชาวบ้านก็ตอนนั้นก็คือปลูกโกโก้แซมในสวนผลไม้ขายส่งผลสดให้กับโรงงานช็อกโกแลตที่แบบต่างชาติมารับซื้อคือไม่ได้ทำช็อกโกแลตเองแต่ว่าขายผลสดชาวบ้านก็ไม่เคยกินช็อกโกแลตมาก่อนเลยจนกระทั่ง พลวัตของการกินช็อกโกแลตในโลกเนี้ยมันเริ่มเปลี่ยนทิศอ่ะปกติคนก็ช็อกโกแลตก็เหมือนกันหมดใช่ไหมคะแต่ว่าช็อกโกแลตจริงๆแล้วอ่ะมันจะแบ่งเป็นหลายประเภทถ้าแบ่งใหญ่ๆก็คือเป็นช็อกโกแลตที่แบบผลิตเชิงอุตสาหกรรม
ค่ะ อืม
กับตอนนี้มันจะมีกระแสนึงค่ะเขาเรียกว่าคราฟช็อกโกแลต
อืม อืมค่ะ
คราฟที่แปลว่างานประณีตเนี่ยฝีมือคือการทำช็อกโกแลตให้มีความพิถีพิถันมากขึ้น
ค่ะ
พิถีพิถันในที่นี้คือตั้งแต่เอ่อ select ผลโกโก้จากต้นน้ำที่มีความยั่งยืนเอามาผลิตโดยวิธีการที่แบบผลิตทีละน้อยๆคุณภาพดีแล้วก็มีการสร้าง
อืม อืม อืม
storytelling ที่ดีแล้วก็สร้างแบรนด์ที่ดีแล้วก็ส่งขายให้กลุ่มคนที่ค่อนข้างพรีเมียมนิดนึงแล้วคนแบรนด์ช็อกโกแลตเหล่านี้ก็เติบโตมาในทางตะวันตกช่วงประมาณสิบ สิบกว่าปีที่ผ่านมาค่อนข้างโตที่แบบในสเกลที่ค่อนข้างน่าสนใจนอกจากว่ารสชาติมันจะแบบดีแล้วนะคะมันก็คือการมาพร้อมกระแสความยั่งยืนวงการช็อกโกแลตถ้าเป็นช็อกโกแลตอุตสาหกรรมมันน่าจะมีปัญหาในนั้นค่อนข้างเยอะเช่นการปลูกด้วยแรงงานเด็กในพื้นที่การปลูกโกโก้ทางฝั่งของละตินอเมริกาหรือทางฝั่งแอฟริกาอย่างเงี้ยค่ะหรือแม้กระทั่งการผสมสารเคมีอื่นๆหรือผสมน้ำมันปาล์มในจำนวนมากที่ทำให้ช็อกโกแลตคงตัวซึ่งอาจจะแบบสวนทางกับกระแสแบบสุขภาพหรือเปล่าเนี่ยไอ้คราฟช็อกโกแลตเนี่ยก็กลายเป็นว่าเป็นเทรนด์ที่ทางฝั่งตะวันตกสนใจกันมานานและจากทางนั้นค่ะมันก็กลายเป็นว่าเป็นกระแสที่บ้านเรา
อืม ค่ะ อืม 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 อืม
กลับมามองตัวเอง
อืม
ว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีศักยภาพในการผลิตบ้านเราปลูกได้ทางฝั่งตะวันตกบางพื้นที่เนี่ยปลูกโกโก้ไม่ได้แต่ทางฝั่งสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นเมืองหนาวปลูกโกโก้ไม่ได้แต่แบรนด์เขาดังมากๆแต่ว่าเขา import วัตถุดิบมาจากทางแอฟริกาลาตินอเมริกา
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะงั้นศักยภาพบ้านเราเนี่ยมันมีอยู่แล้ว
อืม
แล้วมันก็ปลูกมาตั้งนานแล้วอย่างส่วนตัวเคยเดินทางไปทางใต้อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
มีต้นโกโก้ที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนต้นมะม่วงเลยค่ะ
อา
เขาปลูกกันมาแบบสี่ห้าสิบปีแล้วในสวนทางใต้แต่ว่าไม่มีใครเข้าไปพัฒนา
อืม ค่ะ ค่ะ
พอเทรนด์เรื่องคราฟต์ช็อกโกแลตมันเริ่มโตทางตะวันตกบ้านเราเอามานะพัฒนาโกโก้เนี่ยก็เริ่มเข้าไปตามสวนว่ามันมีศักยภาพอะไรซ่อนอยู่บ้างที่เขาค้นพบคือรสชาติของช็อกโกแลตเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามพื้นที่การปลูกสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงรสชาติก็จะเปลี่ยนไปมีเอกลักษณ์ของมันทางใต้ก็จะมีรสชาติของความเค็มเกลือนิดหน่อยแล้วก็มีความแบบ
อืม อืม
หอมดอกไม้มีกลิ่นถั่วอะไรแบบนี้ถ้าทางตะวันออกจันทบุรีก็จะมีกลิ่นดอกไม้ซึ่งอันเนี้ยเป็นอัตลักษณ์ที่ทำให้เราแบบสร้างแบรนด์ได้ดีด้วยความที่บ้านเราอ่ะนักพัฒนาช็อกโกแลตเป็นแบรนด์เล็กๆเขาก็ทำงานกับชาวบ้านได้ค่อนข้างดี
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ใช่เข้าไปตามสวนแล้วก็ควบคุมการผลิตได้ค่อนข้างดีเอออันนี้ก็เป็นโอกาสในการพัฒนาช็อกโกแลตของบ้านเราให้แบบสามารถไปในระดับสากลได้
อืม ค่ะ
อาจจะเทียบเท่าหรืออาจจะดีกว่าหลายๆประเทศที่เป็นแบรนด์ช็อกโกแลตที่แข็งแรงอยู่ตอนนี้ถ้าเราแบบ
อืม
พัฒนาได้อย่าง เข้าใจเท่าที่รู้คือทางเชียงใหม่เชียงรายมีไร่โกโก้แล้วแล้วก็ทางตะวันออกมีมานานแล้วค่ะ
ค่ะ
ประมาณเกินห้าปีเนาะ
อืมค่ะ
ทางใต้นี่คือมีแบบเป็นสิบสิบปีแล้วทางอีสานได้มีนะคะเพื่อนกันไปอยู่ที่สกลนครเริ่มเอาโกโก้ไปลง
อา อ๋อ
โดยพื้นฐานแล้วว่าถ้าที่ไหนมีน้ำมีพื้นมีอากาศร้อนชื้นสามารถปลูกได้หรือบนดอยบางที่ก็อาจจะมีโกโก้แล้วที่เชียงใหม่จังหวัดน่านมีรีสอร์ทมีต้นโกโก้เป็น
อ๋อ
plant อ่ะแล้วก็มีรีสอร์ทอยู่กลางไร่โกโก้แล้วก็มีแบรนด์เล็กๆที่เป็นช็อกโกแลตไทยขึ้นมาเยอะมากๆซึ่งตอนนี้ช็อกโกแลตไทยเริ่มมีชื่อเสียงในระดับสากลเพราะว่าหลายๆแบรนด์ก็
ค่ะ อืม
ไปแข่งขันและชนะ
ค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันเรื่องคุณภาพหรือ story story หมายถึงความยั่งยืน
อืม อืม
สองคือ story ของความเป็นไทยมันเป็นของที่เราผลิตด้วยตัวเองสองคือเอกลักษณ์เรื่องพื้นที่ที่แน่นอนว่ารสชาติของเรากับมาเลเซียหรือฟิลิปปินส์อ่ะยังไม่เหมือนกัน
อืม นักธุรกิจเยอรมันยังต้องกลับมาซื้อคราฟต์ช็อกโกแลตที่เมืองไทยเนี่ย
ใช่
เลยอยากจะถามเทียนค่ะเมืองไทยมีโอกาสเป็นเมืองช็อกโกแลตได้ไหม
ครับ ผมคิดว่าเรามีจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ เพราะว่าผู้ประกอบการช็อกโกแลตของเราเนี่ย ถ้าเราไปดูที่ business model เนี่ย ผมคิดว่าจะคล้ายๆกับเรื่องการประกอบการทางสังคมนะครับ ผู้ประกอบการได้กำไรแต่ในขณะเดียวกันก็มีผลกำไรคืนสู่ต้นน้ำคืนสู่สังคมเช่นเดียวกันนะครับ ผมคิดว่าการเริ่มต้นที่ถูกต้องแบบนี้ครับ มันก็จะทำให้ก้าวต่อไปกระโดดต่อไปได้นะครับ ไปแข่งขันในระดับโลกนะครับ เพียงแต่ว่าจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าเราจะต้องขบคิดกันให้มากๆ ก็คือจะทำยังไงให้ storytelling ซึ่งมีอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับ มันสามารถไปอีก step หนึ่งคือเรื่องของ standardization นะครับ ก็คือจะทำยังไงให้มาตรฐานตั้งแต่การผลิตตั้งแต่ต้นน้ำเนี่ยไปจนถึงการขายเนี่ยมันได้มาตรฐานนะครับ เพื่อที่ จะสามารถส่งออกไปขายในตลาดทั่วโลกได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งตลาดของยุโรปเพราะเราก็ทราบกันดีว่า สินค้าใดๆก็ตามที่จะเข้าไปในตลาดของสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะต้องผ่านมาตรฐานต้นนะครับผมจะ
ค่ะ
เป็น step ที่สำคัญนะครับผมก็คิดว่ามันก็จะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า โกโก้ goes global ก็ได้
อ่าใช่เป็นการสร้างแบรนด์ประเทศนะเพราะว่าความเป็นแบบแบรนด์ของไทยถ้าสมมติเรามีแบรนด์ที่แข็งแรงมันจะไปด้วยกันหมด
ครับครับ ครับ
แบรนด์เล็กๆที่อยู่ภายใต้แบรนด์ไทยเขาก็คุณภาพขึ้นมาคู่กันเลยอย่างเงี้ย
อ่าค่ะ
ครับ
เออแบรนด์เล็กๆก็จะพัฒนาง่ายก็ขึ้นไปสู่ในระดับ global ค่อนข้างง่ายก็ต้องแบบช่วยเหลือกันในการบริโภคช็อกโกแลตไทยให้มากขึ้นเพื่อที่ support supply chain ทั้งทั้งเส้นนะคะให้เขาแบบอยู่ได้พอเขาอยู่ได้การพัฒนาก็จะไปได้เร็วขึ้นง่าย
อยากจะเห็นผู้ประกอบการไทยนะคะได้ผลิตโกโก้ที่มีคุณภาพนะคะแล้วก็มีมาตรฐาน สู่ตลาดโลกโกโก้ go global วันนี้ก็ขอบคุณนะคะทั้งสองท่านที่มาคุยเรื่องเกี่ยวกับโกโก้ ช็อกโกแลตของไทยนะคะที่เรามีภูมิประเทศสภาพอากาศนะคะที่เหมาะสมในการผลิตช็อกโกแลตนะคะแล้ววันหนึ่งเราอาจจะได้เห็นเมืองไทยเป็นประเทศชั้นนำในการผลิตช็อกโกแลตค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก็ชวนมากินช็อกโกแลตไทย
ครับ
กันเยอะๆ